ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ผู้เป็นป้าได้พาเด็กหญิงดาว หลานสาววัย สิบสอง ปี ซึ่งทั้งสองคนเป็นชาวลาว เดินทางเข้าร้องทุกข์กับนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณา ที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี หลังนายหน้าได้พาเด็กหญิงดาวเดินทางมาจากลาว ไปรับจ้างทำงานบ้านอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งย่านทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร โดยเจ้าของบ้านจ่ายเงินให้ สองพันห้าร้อย บาทกับนายหน้าเพื่อมาทำงาน ซึ่งต่อมาตนทราบว่าเด็กหญิงดาวได้ถูกนายจ้างข่มขืน จึงไปขอรับตัวเด็กหญิงดาวกลับ และได้พาเข้าขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณา ซึ่งเด็กหญิงดาวกล่าวว่าอยากทำงานหาเงิน เพื่อนจึงชวนมาที่ไทย ซึ่งนายหน้าเรียกเก็บเงิน หกพัน บาท เป็นค่าเดินทางและค่าหานายจ้างให้ และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ได้ไปทำงานบ้านและเลี้ยงลูกให้กับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ตกลงค่าจ้างที่เดือนละ เก้าพัน บาท กินนอนอยู่ที่บ้านของนายจ้าง โดยจ่ายเงินค่านายหน้าจำนวน ห้าร้อย บาท ส่วนนายจ้างจ่าย สองพันห้าร้อย บาทให้กับนายหน้า และหลังจากทำงานอยู่ได้ สาม วัน ได้ถูกนายจ้างใช้กุญแจไขประตูเข้ามาในห้อง และใช้กำลังข่มขืน หลังรับเรื่องนางปวีณาจึงได้ประสานไปยังพันตำรวจเอกธงชัยบัวรังสี ผู้กำกับการสน.ทุ่งครุ และประสานนางสาวกุลจิราโฉมไสว หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานคร รับเด็กผู้เสียหายเข้ารับการคุ้มครองที่บ้านพักเด็ก ก่อนจะนัดหมายให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีณา พร้อมเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กกรุงเทพ พาเด็กหญิงดาวไปแจ้งความที่สน.ทุ่งครุ และพนักงานสอบสวน ได้พาเด็กหญิงดาวไปชี้บ้านที่เกิดเหตุ ก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับนายจ้างที่ก่อเหตุต่อไป นายณเซอร์ยีมะและนายพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยได้จัดกิจกรรมชุมนุมสาธารณะเยี่ยมหนอชอทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจมีการตั้งเต็นท์บริเวณบาทวิถีฝั่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ปลุกระดมมวลชนให้เข้าร่วมลงรายชื่อและเขียนข้อความลงบนผืนผ้าเยี่ยมหนอชอทักษิณชินวัตรผู้ป่วยซึ่งปัจจุบันยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมีผู้ร่วมกิจกรรมประมาณ ห้าสิบ คน ทั้งนี้ทางเครือข่ายยังได้เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนื่องจากมองว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มดังกล่าวช่วยเหลือนักโทษชายให้ไม่ต้องรับโทษจำคุกในเรือนจำตามหมายศาลอย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนแกนนำได้ยื่นหนังสือแจ้งการชุมนุมสาธารณะให้กับสน.ปทุมวันเบื้องต้นจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ปทุมวัน สน.บางรักและเจ้าหน้าที่อกฟ.หญิงจำนวนหนึ่งสังเกตการระหว่างการทำกิจกรรม
จุดประสงค์ที่เราเดินทางมาเป็นวันที่สองครั้งที่สองครับ
ก็เป็นกิจกรรมครั้งที่สองที่ กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนของประเทศไทยได้มาแสดงจุดยืน เพื่อสะท้อนไปยังสังคมว่า วันนี้กระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้คืนความยุติธรรมให้กับ คือกรณีของคุณทักษิณยังไม่ได้รับการ ชี้แจงให้สังคมได้รับทราบแบบโปร่งใส เพียงได้ตอบคำถามแค่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ผมคิดว่า มันยังไม่คลายข้อสงสัยของสังคมเราจึงได้ออกมาทำกิจกรรมเป็นครั้งที่สองเพื่อได้สะท้อนว่าอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนใหม่ได้ ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้ให้กระจ่าง
นอกเหนือจากนั้นแล้วมีการยกระดับในการที่จะจัดกิจกรรมเหล่านี้
ก็พยายามจะทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับในส่วนของด้านการยื่นฟ้องแล้วก็ยื่นไปแล้วนะครับก็รอดูอาทิตย์หน้าอาจจะมีการไปหารือกับทางแพทยสภาในการยื่นตรวจสอบคณะแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจอีกรอบหนึ่ง
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีรองศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นประธานในการเปิดการประกวด Face of Thailand สองพันยี่สิบสาม รอบไฟนอลเฟ้นหาในแบบนางแบบหน้าใหม่ทั่วประเทศไทยเพื่อเป็นตัวแทนเข้าประกวดในรายการ Face of Asia ที่งาน Asia Model Festival สองพันยี่สิบสาม ณ สาธารณรัฐเกาหลีเกาหลีใต้ร่วมกับนางแบบและนายแบบมากกว่า ห้าสิบ คนที่คัดเลือกจากการแข่งขันระดับท้องถิ่นจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศในเอเชีย โดยมีมิสเตอร์ปาร์คชุงฮีกงสุลใหญ่ สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย สาธารณรัฐเกาหลีใต้ รองศาสตราจารย์ดรปัญญามินยง ผู้ช่วยอธิการบดี รักษาการ ผู้อำนวยการสำนักงานบริการวิชาการ มทรธัญบุรี นางสารินีเสถียรภัคกุล ซี อี โอ จากบริษัทโชว์ซิสเต็มไทยแลนด์จำกัด เข้าร่วมในพิธีเปิดการประกวด โดยมีตัวแทนของแต่ละภาคที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด ยี่สิบแปด คน ก่อนการประกวดได้รับการโคชชิ่งเรื่องของการแสดงการเดินแบบเพื่อเข้าประกวดในรอบตัดสิน ซึ่งผลการประกวดผู้ชนะอันดับหนึ่งนายแบบได้แก่นายสุปกรณ์วัดสืบแถว และผู้ชนะอันดับหนึ่งนางแบบได้แก่นางสาวสอนสอนวิทยาเรืองสุข รางวัล Popular Vote ได้แก่นางสาวธัญลักษณ์ยศยานันท์ ซึ่งทั้งสามคนได้เข้า Asia Model Festival สองพันยี่สิบสาม ณ สาธารณรัฐเกาหลีต่อไป และนอกจากนี้ทางเวทีการประกวดยังได้มีการจัดการแข่งขันดีไซเนอร์ยอดเยี่ยม เพื่อหาชุดเข้าร่วมการประกวดแข่งขันในรายการ ซึ่งผลงานชุดประติมากรรมได้แก่นายอนาวินทองน้อย นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์ภาพพร้อมข้อความ ระบุว่ากรณีชาวบ้านหวาดระแวงชายเสพยาคลั่งเมาอาละวาด เดินวนเวียนอยู่ภายในชุมชนและมีท่าทางน่ากลัว ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ บริเวณชุมชนบ้านหัวเตย หมู่ที่ แปด ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนดังกล่าวได้ร้องเรียน ว่านายสมพงษ์อายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นผู้ก่อเหตุ เมาแล้วอาละวาดหาเรื่องชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง บางวันถือมีดไล่ฟันด่าทอคนที่เดินผ่านไปมา ซึ่งนายสมพงษ์เคยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดมาก่อน แต่ปัจจุบันนายสมพงษ์มีทั้งอาการเมาสุราและสูบกัญชา ทำให้ชาวบ้านหวาดระแวง เกรงว่าหากไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามารับตัวนายสมพงษ์ไปบำบัด หรือนำตัวไปดูแล อาจจะเกิดเหตุอันตรายต่อคนในชุมชน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาจับกุมตัวหลายครั้ง แต่ก็ถูกปล่อยตัวกลับมาทุกครั้ง จนตอนนี้คนในชุมชนไม่มีใครกล้าจะออกมานอกบ้าน เพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย จึงอยากให้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลและนำตัวไปรักษา เพราะหวั่นว่าจะมาก่อเหตุทำร้ายคนในชุมชน
มันไม่ค่อยจะดีอ่ะจิตมันบางทีก็หลอนหลอนหลอนอะไรก็ไม่รู้มัน
เหรอครับเห็น
อ่าบางทีก็ตักน้ำราดบ้านมันเองราดกระพงกระพาน
อ๋อ
มันจะทำอย่างนั้นถือมีดถือไม้อะไรของมันเรื่อยบางทีก็เรียกหมาขึ้นบ้านดึกๆแล้วก็แพร่มมันก็โวยวาย
แล้ว อืมแล้วเคยทำร้ายใครไหม
ไม่เคยยังไม่เคยแต่วันนั้นมาจับหลานอยู่คนนึงจับหลานเนี่ยไอ้ม่อนน่ะตัวเล็กอ่ะมาจับแล้วนี่พาหนี
อืมให้ว่าเห็นเดินถือมีดถืออะไรด้วยเหรอ
อ่า อาเปียกนี่ก็โดน
อืม
แล้วฟันอาเปียกอ่ะ
แล้วเห็นว่าตำรวจเนี่ยเอาไปหลายครั้งแล้วยังไง
ก็ปล่อยครั้งที่ล่าสุดเนี่ยไปปล่อยว่าอนามัยวัดเชียงเลนแล้วก็อนามัยมาส่ง
แล้วตำรวจให้เหตุผลว่าไง
ไม่ให้ว่าไง เขาบอกว่ามีญาติถึงจะหารักษาได้
อืมแล้วอยากให้ทางเจ้าที่ตำรวจอยากให้หน่วยงานเนี่ยทำยังไงบ้าง
ให้เอาไปรักษาเถอะอยู่อย่างนี้ก็ไม่ไหวอันตรายกับพวกชาวบ้านทุกคน
ตอนนี้ไม่กล้าออกไปไหนกันแล้ว
ไม่กล้าแล้วย่าเวกกันชอบเปิดประตูบ้านเวลานอนหลับอ่ะเรียกประจำให้ปิดไม่ยอมปิดเปิดลืม
อืม อืม
ไปถึงก็กินข้าวเสร็จหลับ
กลัวไหมว่าถ้าวันหนึ่งเขาออกมาเนี่ยเขาอาจจะมาทำร้ายคนอื่นเนี่ย
กลัว กลัวมากเลย
อืมเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วมองค้อนปับปับปลาปลาลำปลาเหลือกหัวเราะคนเดียวเดินทีสวนหัวเราะคนเดียวอ่ะจนไม่มีใครเขาอยากจะเดินแล้วอ่ะ
แล้วในส่วนตัวเนี่ยกลัวไหม
กลัวเด็
อืมได้กล้าเดินไปแถวบ้านเขาไหม
ไม่กล้าถ้าเขาอยู่ไม่กล้า
อืม
<laughs> ไม่เอา
ซึ่งเป็นบุคคลอันตรายอยู่แถวนี้เลย
ใช่ไม่เอาเลยถ้าเขาเดินไปก็ไม่เอา
ก็ มันยังไงอ่ะก็คือ อ่ามัน แบบ โมโหอ่ะแล้วก็แบบตาแข็งแบบ จะเอาเรื่องอ่ะ
อืม เห็นว่าคนคนนี้เห็นว่าก่อนหน้านี้มีการถือมีดที่จะทำร้ายใครด้วยเหรอ
ก็หลายครั้งนะตำรวจก็เข้ามาหลายครั้ง แล้วก็ อยู่ในบ้านก็ถือมีด แล้วก็คนใน ข้างในอ่ะ
แสดงว่าบางครั้ง
ก็เขาก็ไม่กล้าเดินเดินกัน
บางครั้งบางคืนอยากให้เขาทำไงบ้าง
ก็ ก็เขาไม่มีญาติไง
อืม
ก็อยากจะให้ไปนานๆหน่อยไปรักษา
อืม
ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้เขาก็กลัวกันหมด
ไม่กล้าออกไปไหน
อืมไม่กล้า
และในส่วนตัวแล้วกลัวไหมว่าที่วันหนึ่งเนี่ยเขาถือมีดมาแล้วจะมาทำร้ายคนนู้นคนนี้เนี่ย
กลัวเดี๋ยวในบ้านมันก็เข้าไป ไปนั่งในบ้านหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
อืมอยู่ก็เดินเข้าไปเลย
อยู่ดีก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปนั่งจ้องหน้าคนในบ้าน
อืมก็ซึ่ง
ไม่พูดไม่จา
แล้วเราได้ไล่เขาออกไปไหม
ก็ให้เขาออกนะ
แล้วเขาออกไหม
ก็ออกมันก็ฟังนะแต่ว่า เหมือนกับ สมองอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
อืมมันเป็นบางครั้งใช่ไหมที่เขาออกอาการที่รุนแรงเนี่ยบางครั้งก็รู้เรื่อง
ถ้า โดนกระตุ้นอย่างเงี้ยก็จะออกเลยหรือบางทีก็เม่อเมอหรือ หรือ อะไรมาอย่างเงี้ยก็ออกอาการแบบให้ชาวบ้านเขากลัว
อืมแล้วมีการเขามีการเสพยาเสพติดไหม
ตอนนี้นะตอนนี้รู้สึกจะมีแต่ที่รู้นะก็มีแต่ อ่า ไอ้นั่นอะไรนะ
กัญชา
กัญชา
กับน้ำกระท่อม
น้ำกระท่อมส่วนยาบ้ารู้สึกช่วงช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้เสพ
อืม
กองทัพภาคที่สามจัดพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาแม่ทัพภาคที่สามระหว่างพลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามและพลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สาม โดยในพิธีมีการลงนามเอกสารรับส่งหน้าที่แม่ทัพภาคที่สามและได้กระทำพิธีส่งมอบการบังคับบัญชาโดยมีผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามร่วมพิธี พร้อมกันนี้พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามกล่าวว่าสำหรับแม่ทัพภาคที่สามท่านใหม่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอีกทั้งยังเป็นผู้ที่เข้าใจสถานการณ์และปัญหาในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามอย่างแท้จริง จึงเชื่อมั่นได้ว่าภายใต้การบังคับบัญชาและการบริหารงานจะสานต่อภาระหน้าที่อันสำคัญนี้ได้อย่างดี ขณะที่พลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สามกล่าวว่าขอยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่าจะทุ่มเทในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความเจริญก้าวหน้าของกองทัพภาคที่สามด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถูกต้องชอบธรรมบนพื้นฐานแห่งคุณธรรมและจริยธรรมทั้งจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเป็นธรรมตลอดจนร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการปฏิบัติงานเพื่อสร้างสรรค์ความมั่นคงความสงบสุขและความรักความสามัคคีในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ สำหรับพลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สามเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ และเป็นแม่ทัพคนที่ สี่สิบเอ็ด ของกองทัพภาคที่สาม พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังทหารอากาศเฉพาะกิจที่เก้าณลานจอดอากาศยานท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลของกองทัพอากาศที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ โดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่และกำลังพลร่วมในพิธี ซึ่งในการนี้มีกำลังพลที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยสำนักงานศูนย์ติดตามและสั่งการเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนกองทัพอากาศร่วมกับหน่วยบัญชาการอากาศโยธินได้จัดการฝึกความพร้อมปฏิบัติการให้แก่กำลังพลก่อนเดินทางไปปฏิบัติราชการประกอบด้วยการฝึกอบรมภาคทฤษฎีการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงและฝึกทางยุทธวิธีณกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้าจังหวัดปัตตานีโดยมุ่งเน้นประสิทธิภาพและความต่อเนื่องในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้กองทัพอากาศได้มีส่วนร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อประสานและสนับสนุนการปฏิบัติกับหน่วยงานในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าในการป้องกันและหยุดยั้งภัยคุกคามทุกรูปแบบรวมทั้งการพัฒนาและส่งเสริมให้เกิดสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน พลเรือโทสุทินหลายเจริญผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ มอบหมายให้นาวาเอกมาคพงษ์ดาราพันธ์ หัวหน้าท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ ให้การต้อนรับเรือออตตาวาเนื่องในโอกาสเดินทางเข้ามาจอดตามกิจวัตรปกติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สำหรับเรือหลวงของประเทศแคนาดาที่ชื่อว่าออตตาวาเป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นฮาริเฟกของกองทัพเรือแคนาดา ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง ลำ จะจอดเทียบท่าที่ประเทศไทย อันเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ด้านความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่มีมาอย่างต่อเนื่อง เรือหลวงออตตาวาและเฮลิคอปเตอร์ประจำการบนเรือรุ่นไซโคลน ซี เอส หนึ่งสี่แปด ที่พร้อมปฏิบัติการ มีทหารเรือ ทหารบก และนักบิน ซึ่งล้วนได้รับการฝึกฝนขั้นสูง และมีความเป็นมืออาชีพประจำเรือรวม สองร้อยห้าสิบ นาย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายสมประสงค์เนตรทิพย์นายกสมาคมกุ้งตะวันออกไทย เผยว่าตนเองถือเป็นตัวแทนผู้เลี้ยงกุ้งภาคตะวันออก และเวลานี้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเดือดร้อนอย่างหนัก พร้อมกับพาแกนนำไปพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และต้องการเรียกร้องให้ภาครัฐช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในประเทศไทยโดยด่วน และได้เสนอเบื้องต้นสี่แนวทางในการแก้ไขปัญหาได้แก่ หนึ่ง คือปัญหาต้นทุนในการใช้พลังงานในการเลี้ยงกุ้งซึ่งปัจจุบันเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งใช้ไฟฟ้าราคาเท่ากับภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นจึงอยากให้รัฐบาลพิจารณาให้เกษตรกรได้ใช้อัตราค่าไฟที่ถูกกว่าเช่นเมื่อก่อน สอง เรื่องของราคาอาหารที่ใช้เลี้ยงกุ้ง อยากให้ภาครัฐได้ปลดล็อกการนำเข้าวัตถุดิบในการผลิตอาหาร ซึ่งราคาในต่างประเทศจะถูกกว่า เช่นถั่วเหลืองและปลาป่น ซึ่งจะทำให้ในการผลิตอาหารของบริษัทมีต้นทุนที่ต่ำลงและจะทำให้ราคาอาหารที่เกษตรกรจะนำมาเลี้ยงกุ้งนั้นมีราคาถูกตามลงไปด้วย สาม อยากให้รัฐบาลสนับสนุนให้ประชาชนในประเทศมีการบริโภคกุ้งมากขึ้น เช่นในการจัดเทศกาลต่างๆของในประเทศไทย ก็จะทำให้ราคากุ้งหรือราคาสัตว์น้ำต่างๆมีราคาสูงขึ้นโดยธรรมชาติ ส่วนด้านของนายชาลีจิตประสงค์ประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าวว่าขณะนี้ราคากุ้งของตลาดโลกและของไทยมีการผันผวนราคาลดลงมากกว่าปีที่ผ่านๆมาเนื่องจากเกิดภาวะสงครามส่วนหนึ่งและตั้งแต่มีการระบาดโควิด สิบเก้า การขนส่งมีปัญหาทำให้เกษตรกรหยุดการเพาะเลี้ยงบางส่วนและขณะนี้ประสบปัญหาราคาต้นทุนในการเลี้ยงที่สูงขึ้นโดยขอวิงวอนรัฐบาลช่วยเหลือต้นทุนช่วยเหลือในการปรับปรุงสายพันธุ์ให้กับเกษตรกร ขณะที่นายบรรจงนิพวานิชประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยกล่าวว่าในฐานะที่ตนเองเป็นผู้เพาะเลี้ยงลูกกุ้งซึ่งถือเป็นต้นน้ำในการเลี้ยงกุ้งก็จะพยายามพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของประเทศไทยที่กลุ่มเกษตรกรนำไปเลี้ยงซึ่งอยากขอให้ทางภาครัฐช่วยสนับสนุนในการพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะสมในการที่เกษตรกรจะนำไปเลี้ยงในแต่ละพื้นที่โดยให้มีความทนต่อโรคมีอัตราการรอดสูงเนื่องจากภาครัฐมีนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถซึ่งน่าจะร่วมมือกันพัฒนาสายพันธุ์ได้
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับปัญหาของเกษตรกรทุกวันนี้คือว่าราคาต้นทุนทำให้เราแข่งขันต่อไม่ได้นะครับทำให้ภาระของห้องเย็นเพราะว่าต้นทุนในการผลิตทุกวันนี้ครับมันสูงขึ้นตั้งแต่เรื่องอาหาร นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับเรื่องต้นทุนวัตถุดิบอาหารนะครับสองต้นทุนพลังงานนะครับเมื่อก่อนมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยต้นทุนการผลิตเนี่ยขึ้นไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนต้นทุนลูกพันธุ์กับต้นทุนการจัดการและปัจจัยการผลิตเนี่ยอันนี้ขึ้นตามราคาตลาดทั่วไปซึ่งผมคิดว่า ทั่วโลกครับขึ้นเหมือนกันคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่จะฝากรัฐบาลใหม่ที่ช่วยเหลือเราได้เลยนะครับหนึ่งเรื่องโครงสร้างของอาหาร นะครับผมยกตัวอย่างเช่นกากถั่วเหลืองที่ใช้ทดแทนปลาป่นนะครับปัจจุบัน บริษัทผลิตอาหารนำเข้าเสียอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยทำให้ต้นทุนในการผลิตขยับขึ้นสู้คู่แข่งไม่ได้แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้ครับ ขอรัฐบาลชดเชยส่วนต่าง สองเปอร์เซ็นต์ นี้ได้ไหมให้เทียบเท่ากับเอาถั่วเหลืองเม็ดเข้ามาซึ่งไม่เสีย ผมมองว่าตรงนี้รัฐบาลน่าจะพอช่วยเหลือเกษตรกรได้ส่วนที่สองเป็นเรื่องของวัตถุดิบปลาป่นปัจจุบันยังกำหนดโควต้าเป็นกฎเกณฑ์เก่าเมื่อสิบปีที่แล้วที่กำหนดโควต้าว่าสามารถเอาปลาป่นชนิดคุณภาพสูงโปรตีนเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาได้เท่านั้นทั้งๆที่โปรตีนต่ำกว่า หกสิบ อาจจะถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบ ซึ่งคุณภาพพอใช้ได้เนี่ยส่วนต่างกิโลเป็น สิบ บาทนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้ครับรัฐบาลทำได้ก็ฝากเลยนะครับว่าว่าฐานผ่านไปทางกระทรวงพาณิชย์ที่สามารถทำได้อันนี้คือลดต้นทุนนะครับส่วนที่สองคือเรื่องพลังงานนะครับ ปัจจุบันนี้เกษตรกรนะครับชาวนากุ้งเนี่ยเราใช้ เรทค่าไฟในอุตสาหกรรม นะครับสิ่งนี้รัฐบาลทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่า องค์กรเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเป็นของภาครัฐเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นเราขอให้คิดกรณีพิเศษเป็นเชิงเกษตรได้ไหมให้เหลือสามบาทเท่าเดิมแค่นี้ต้นทุนเราก็สามารถแข่งขันได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ กฎระเบียบเหล่านี้อยากให้ภาครัฐช่วยพิจารณาบางทีมันเป็นกฎระเบียบเก่า อาจจะไม่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันก็อยากให้ภาครัฐช่วยพิจารณาในเรื่องตรงนี้นะครับว่าปรับเรื่องของกติกาการเทรดได้ไหมนะครับเพราะบ้านเรามีมาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับแต่เวลานำเข้าเราไม่ได้ตรวจละเอียดเท่านั้น
คือต้องเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผม เป็นส่วนหนึ่งของต้นน้ำนะครับก็คือผลิตลูกกุ้ง นะครับฮะ จริงๆแล้วตำแหน่งเนี่ยก็เป็นประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย นะครับก็คือดูสัตว์น้ำแทบจะทั้งประเทศนะครับ ฮะ ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรแต่จริงๆแล้วตรงเรื่องกุ้งเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าการที่จะต้องทำให้ ภาวะกุ้งตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำ นะครับฮะเราจะต้องหนึ่งสร้าง วิธีการเลี้ยงให้ต้นทุนต่ำนะครับฮะต้นทุนต่ำในที่นี้เนี่ยมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พลังงานเรื่องค่าอาหารนะครับเรื่องอัตรารอดนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสายพันธุ์ที่จะเอามาเลี้ยงเพื่อที่จะ ตอบสนองเกษตรกรว่าในพื้นที่ที่ ไม่เหมาะสมกับสายพันธุ์ที่โตเร็วเราก็ควรจะเลือกสายพันธุ์ที่ทนโรคนะครับซึ่งรัฐบาลใหม่พูดออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันตรงใจผมมากเลยนะครับเรื่อง ลดค่าพลังงานนะผมคิดว่า ถ้าทำได้เนี่ยรัฐบาลน่าจะทำตรงนี้ก่อน
ก็สำหรับกระจายฉะเชิงเทราเรานะครับ ผมในฐานะที่เป็นประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ในเรื่องของราคาตกต่ำเราก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของราคาตกต่ำเนี่ยเราไม่ได้ราคาตกต่ำเฉพาะประเทศไทยเราในเรื่องของราคาเนี่ย ผมคิดว่าเราจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากแต่ในเรื่องของปัญหาที่การเลี้ยงกุ้งจริงๆเนี่ยเราต้องมาดูในเรื่องของปัญหาต้นทุนที่เรามีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่าเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคาอาหาร อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะลดในเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบเข้ามาได้เนี่ยก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือตรงนี้
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง หรืออาคาร แซด วัน แบบ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร แซด วัน ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร แซด วัน โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร แซด วัน หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทร โดยให้สังเกตป้าย เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด จากนั้นลงไปชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปอาคาร แซด วัน จากนั้นขึ้นไปชั้น สาม ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร แซด วัน ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร แซด วัน ที่ชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร แซด วัน เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล